สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ วันที่ 2 เดือนกรกฎาคม 2564 นะครับ เฮียหนับก็ได้ไปรับการฉีดวัคซีน Astrazeneca นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะครับ ก็ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับ อย่าลืมนะครับถ้ายังไม่กด Subscribe กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม ตอนนี้กำลังจะ ฉีด Astrazeneca นะครับ
ฉีดปุ๊บขาลอยเลยเชียว ฉีดปุ๊บ
ครับผม เอาขึ้นอีกไหมครับ
คือมันฉีดไม่ถึงหรอกแต่ว่ามันจะเวลาเช็ดจะเช็ดกว้าง
ครับผม
โอเคค่ะ